ว้าวไม่อยากรู้ว่าที่แถบไคเปอร์มีพวกที่เป็นมิตรแบบนี้ด้วยนะอะไรพานายมาอยู่นี่เนี่ย <laughs> โอ้โหไม่เอาหน้ากีเยโมไม่เห็นต้องอายกันเลยนะ
นั่นเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
เขากำลังเล่นกับพวกของเล่นดาวเคราะห์น้อยหน้าตาน่ารักมันดูน่ารักมากเลยนะ
โอ้ไม่เขาไม่เห็นจะน่ารักสักนิดหลังจากที่เขาหายตัวไปแบบนั้น งั้นนี่คือสิ่งที่นายทำตอนที่นายหายไปมาซ่อนอยู่นี่เล่นปาร์ตี้น้ำชากับดาวเคราะห์น้อย
กิเยโมนี่นายมีชีวิตเหรอ
ฉันอยู่ในนัดไงฉันอยู่หลังนาย หุบปากเลย
โอ้ยูเรนัสนายมาทำอะไรเหรอ
ฉันสิต้องถามนายนายเพิ่งจะกลับมาแล้วก็หายตัวไปอีก
โธ่ฉันว่าเขาต้องมีเหตุผลล่ะนะ
ฉันไม่สนฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันทำไมนายถึงหายไปตลอดเลยเนปจูน
เพราะว่าวงโคจรของฉันนานถึง165 ปีเลยล่ะ กิเยโม
นั่นต้องอยู่คนเดียวนานเลย
บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาเสีย นั่นแหละ
ฉันต้องพูดถึงเรื่องที่เห็นชัดอยู่ด้วยเหรอ
ก็ได้ เฮ้ยเนปจูน รู้ไหมบางทีเราก็ไม่ต้องโคจรตามวงตลอดก็ได้ใช่ไหมเพื่อน
แต่นายชอบบอกว่า
ก็ฉันมันงี่เง่าเองโอเคฉันคิดถึงนายคู่หูพี่ทิศก็คงจะไม่ว่าอะไรถ้าเราแหกกฎบ้างบางครั้งใช่ไหม
ใช่พวกดาวเคราะห์ชั้นในทำแบบนั้นกันตลอดลอยไปทั่วหาอะไรเล่นสนุกกัน
โอเคพวกนายทำฉันสบายใจ โอ้ขอบใจนะยูเรนัส
โอ้พวกนายทำแกนฉันละลาย
อย่าทำให้ดูแปลกสิ มาเร็วเนปจูน กลับกันเถอะ
โอกิโดกิฉันขอเอาเพื่อนไปด้วยนะ
<laughs> โอ้เนปจูน นายเอาจริงดิถามจริง
ทำอะไรอยู่เหรอ
ไม่นี่ไปหาอะไรทำเถอะเนปจูนเฮ้ย
โอ้ยโทษที เอ้าอี
เฮ้ย
เอ้านั่นกลิ่นนายเหรอ
เบาหน่อย
นายน่าจะเป็นดาวที่เหม็นที่สุดในทางช้างเผือกเลยละขอบอกแบบนี้ต้องได้รางวัลแบบบันทึก
เฮ้ย เนปจูนหุบปากทีขอละ
เฮ้ยไม่ต้องอายไปเป็นที่หนึ่งในบางเรื่องเท่จะตาย
ฉันไม่อยากเป็นดาวเคราะห์ที่เหม็นที่สุดนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะชื่อฉันคือยูเรนัสไงแล้วก็มีบางคนอ่านมันผิดเป็นอย่างอื่นด้วยเพราะงั้น นายคงเห็นนะว่าพวกเขาล้อฉันยังไง
ไม่เห็นมีอะไรน่าตลกเกี่ยวกับยูเอนัสเลยอ่ะ
เนปจูนแค่ช่างเรื่องนี้เถอะโอเคนะ
ฉันค่อนข้างขี้ลืมเพราะงั้นสบายใจได้แต่อย่างน้อยบอกทีทำไมนายตัวเหม็นจังเลยอ่ะนะ
ก็ได้ เพราะ ชั้นบรรยากาศของฉันสร้างจากไฮโดรเจนซัลไฟด์
งี้นี่เองงี้นี่เองมันคืออะไรอ่ะ
มันคือสารเคมีที่เหม็นที่สุด ทั้งจักรวาลเลย
อ๋อ ดีที่ไม่มีใครอยู่ใกล้นายเท่าฉันจนได้กลิ่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่าบอกใครล่ะโอเค
ไม่ต้องกังวลเลยเจ้าเพื่อนเกลอฉันไม่บอกใครหรอก
บอกอะไรเราเหรอ
ว่ายูเอนัสเหม็นน่ะ เฮ้ยเป็นอะไรไปเรื่องนี้สนุกจะตายนะ เฮ้ยยูเรนัส วาดอะไรอยู่เหรอ
เมื่อกี้ฉันวาดระบบสุริยะอยู่แต่
ฮ่าแล้วทำไมดวงอาทิตย์ถึงมืดจังเลยอ่ะ
อ๋อก็ไม่รู้สิใครทำนะ
อ๋อ โอเค นายแทนที่ดวงอาทิตย์ด้วยหลุมดำใช่ไหมอ่ะ
หาไม่ทำไร
เฮ้ย fan art สวยนะเนี่ย นายว่ารูปสมมุติว่าระบบสุริยะไม่มีดวงอาทิตย์สินะ
ฮะ ฉันไม่ได้วาดรูปสมมุติสักหน่อย
ให้ฉันช่วยสิ ถ้าเราจะแทนที่ดวงอาทิตย์ด้วยหลุมดำ
พวกเราก็จะถูกดูดและย้อนเวลาไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วไงล่ะ
ไม่ ฉันคิดว่าความจริงคือ ถ้าเกิดว่าหลุมดำมีขนาดเท่าดวงอาทิตย์ พวกเราก็จะไม่เป็นไร
จริงดิ
ใช่ แรงดึงดูดของเราหมุนตามขนาดของดวงอาทิตย์ เพราะงั้นถ้าหลุมดำมีขนาดเท่ากัน เราก็สบาย
แต่ฉันนึกว่าหลุมดำมันดูดกลืนสิ่งของ น่าอยู่แล้วนะ
ใช่เลย
ก็ใช่ ถ้านายเข้าไปใกล้มากจริงๆ แต่ว่าวงโคจรของเราอยู่ในระยะปลอดภัย
ก็เจ๋ง ฉันนึกว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆขึ้น
ไม่ ก็ถ้าไม่นับเรื่องที่ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ ทุกชีวิตบนโลกจะหนาวและแข็งตาย
โลกคืออะไรอ่ะ ไงเพื่อนสนิทมิตรสหาย ฉันมีเรื่องจะถามนายเกี่ยวกับวงแหวนน่ะ
โอ้โอ้แจ๋วได้ถามมาเลยเนปจูน
แจ๋วโอเคคือฉันอยากรู้ว่าทำไมดาวเสาร์ถึงได้มีวงแหวนล่ะ
นายก็รู้ใช่ไหมว่าฉันก็มี
อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงมีวงแหวนเจ้าสหายสีน้ำเงินของฉัน
ใช่ วงแหวนนายสวยมากเลยอ่ะฉันอยากกับเยลลี่นะ <laughs> จริงๆนะ
นายก็มีวงแหวน ขนาดดาวพฤหัสยังมีเลยถึงแม้ว่าจะสังเกตยากไปหน่อย
โอ้โหยูเรนัสนายนี่ตลกจังเลยนะ
แล้วนี่พวกนายฟังที่ฉันพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ย
แหมฉันเกิดมาก็มีวงแหวนอยู่แล้วคงจะ 4,000 ล้านปีได้แล้วมั้งเนี่ย
คงงั้นมั้ง
ที่จริงแล้วมันเป็นแค่ทฤษฎี มีบทวิจัยหลายที่ที่กล่าวว่าวงแหวนของนายเกิดจากดวงจันทร์ที่เข้ามาใกล้นายเกินไป พออยู่ใกล้เกินไปพวกมันก็ถูกแรงโน้มถ่วงทำลาย เศรษฐีดวงจันทร์เลยกลายเป็นวงแหวนของนาย
อะฮะ
พวกเขายังบอกอีกว่าเรื่องการทำลายดวงจันทร์นี้อาจจะเกิดขึ้นมาได้นับหลายพันล้านปีแล้ว กับดวงจันทร์ดวงใหม่ที่เกิดขึ้นมาก่อน
ฉัน ฆ่าดวงจันทร์ ของตัวเองเหรอ
ใช่คือฉันบอกว่ามันเป็นแค่ทฤษฎี มันอาจจะไม่เป็นจริง 100% ก็ได้
ฉันจะฆ่าดวงจันทร์ของตัวเองไม่ได้อะ
ฉันมีดวงจันทร์ตั้ง27ดวงทำไมฉันไม่ลองให้พวกมันพุ่งชนฉันดูนะ
หวัดดีดวงจันทร์แสนสวยของฉันไงจ้าไดแอน
ฉัน ชื่อไดโอนี
ว่าไงไม
ไมมัส ฉันชื่อไมมัส
สวัสดีดวงจันทร์ดวงที่ชื่อเหมือนสลัดในภาษาสเปน
เฮ้ยเอนเซลาดัสไม่ได้เหมือนกับ โอเคก็แอบคล้ายแหละ
และก็สวัสดีทุกคนที่เหลือด้วยนะเดี๋ยว ไททันอยู่ไหนล่ะไททันไททัน
ทีงี้เขาจำชื่อนั้นได้ยังไง
ไททันนายไปไหนมาเนี่ย
ไงดาวเสาร์ ฉันกำลังนั่งดูดาวอยู่
มานี่เร็วฉันกำลังรวบรวมดวงจันทร์ทั้ง83ดวงอยู่มีเรื่องที่ฉันต้องคุยกับพวกนายทุกคนอยู่ เอาละ ทุกคนมาครบกันแล้ว ฉันดาวเสาร์
เรารู้แล้วว่านายเป็นใคร
ก็จริงก็นี่อาจจะดูแย่หน่อยแต่ฉันเพิ่งรู้ว่าวงแหวนแสนสวยของฉัน ถูกสร้างมาจากศพของดวงจันทร์ดวง
เขาพูดจริงเหรอ
แล้วเขาจะบอกพวกเราทำไม
ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันเกิดขึ้นฉันสาบานเลยช่วยไม่ได้ที่ฉันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่เบิ่มที่สุดในระบบสุริยะ และนายก็เป็น ดวงจันทร์น้อยของฉันยังไงก็ตามฉันเชื่อว่าทุกคนควรมีโอกาสที่สองเพราะงั้นถ้าพวกนายให้อภัยฉันพวกเราจะอยู่ด้วยกันได้ไงและฉันก็จะไม่กลืนกินพวกนาย
คือจะให้เรายกโทษให้นายไม่งั้นนายฆ่าเราเนี่ยนะนั่นเรียกตัวเลือกเหรอ
เดี๋ยวฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเอนสลัดด้า
ฉันชื่อเอนเซลัด
พอกันได้แล้ว แน่นอนเราให้อภัยนายดาวเสาร์
โอ้ขอบใจไททันนายคือที่หนึ่งเลยและใช่ทุกคนก็เหมือนกัน ฟิวฉันหายกังวลเลยฮะ
แน่ละมันง่ายที่นายจะให้อภัยเขานี่นาฮะก็นายเป็นดวงโปรดไง
ก็จะให้ทำยังไงเราก็แค่ดวงจันทร์น่ะ
แค่เพราะว่าเราโคจรรอบดาวเสาร์
พวกเรา เฮ้ยพวกเราไปกันเถอะ
ไง
ฉันรู้จักนายไหมเดี๋ยวนายใช่ไอ้ดาวบ้าๆที่ซ่อนตัวอยู่แถบดาวเคราะห์น้อยหรือเปล่า
อะไรไม่ฉันไม่ใช่ดาวเคราะห์ฉันไททันดวงจันทร์ของดาวเสาร์
นายเป็นดวงจันทร์เหรอฮะไม่จริงนะ
ทำไมนายว่างั้นล่ะ
นายดูตัวใหญ่เกินไปที่จะเป็นดวงจันทร์ที่จะบอกคือนายตัวใหญ่กว่าพลูโตซะอีกเผลอๆนายอาจจะตัวใหญ่กว่าดาวพุธด้วย
ฉันไม่เคยรู้เลยคือว่านาย
เดี๋ยวนะนั่นชั้นบรรยากาศเหรอโอ้ฉันอยากมีบ้างจังเลยอะ
เฮ้ย นายช่วย
ใช่โทษทีมากไปนะ แล้วนายมานี่ทำไมอะ
ฉันแค่อยากเจอกับนาย นายคือดวงจันทร์ของโลกนี่
เข้าใจแล้วนายสนใจโลกใช่ไหมอะ
ใครล่ะที่จะไม่สนเขามีคุณสมบัติที่เอื้ออำนวยต่อสิ่งมีชีวิตเขามีน้ำเป็นของเหลวด้วย
ใช่เขาไม่เหมือนใครแต่พวกเราก็ดีในแบบของเราฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคน
นายช่วยแนะนำฉันให้โลกได้ไหมนะ
แล้วดาวเสาร์จะไม่สังเกตว่านายหายไปเหรอ
ดาวเสาร์มีดวงจันทร์ตั้ง83ดวงกว่าเขาจะรู้ก็สักพักเลย
ถ้างั้นก็ได้จะช่วยเท่าที่ทำได้แล้วกัน
ขอบใจให้นายคือที่หนึ่งเลยแล้วติดต่อมานะ
นี่เขาเป็นดวงจันทร์จริงดิ
นี่โลกดวงจันทร์จำได้ไหมที่ฉันบอกว่าอย่ามากวนตอนที่ฉันเล่นไพ่น่ะ
ใช่ขอโทษพอดีว่ามีคนอยากเจอกับนาย
สวัสดีครับคุณโลกเป็นเกียรติจริงๆคือผมมาที่นี่ก็เพื่อ
ว้าวนายเป็นดาวเคราะห์ใหม่เหรอฉันไม่เคยเจอนายมาก่อน
ทำไมทุกคนถึงคิดว่าฉันเป็นดาวเคราะห์ไม่ผมเป็นดวงจันทร์ชื่อไททัน
เฮ้ยเหมือนฉันเคยเห็นนายแต่ไกลๆเลยนายคือดวงจันทร์ของดาวเสาร์ใช่ไหมเหมือนเขาจะเรียกนายว่า Middle Earth ใช่ไหม
เดี๋ยวอะไรนะทำไมเป็นชื่อนั้น
โอ้ก็เพราะว่าชื่อไททันตั้งตามภูเขาชื่อดังจากหนังสือนิยาย Lord of the Ring ไง
อ๋อเมื่อกี้ฉันนึกว่านายพูดเปรียบเลยว่าเขา
นั่นก็มีส่วนเพราะว่าพวกนายเกิดจากหินมีชั้นบรรยากาศและก็ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเหรอไม่ใช่ว่าเขาตัวเย็นหรอกเหรอ
ภูเขาไฟน้ำแข็งไง
อ๋อนั่นฟังดูคูลกว่าเดิมอีก
อะไม่น้ำแข็งจะคูลกว่าลาวาได้ไง
มันคูลกว่าอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามพวกนายทั้งคู่มีแม่น้ำและลำธารนอกนั้นไม่มีใครมีแล้วเท่าที่รู้
แล้วไงเขามีมหาสมุทรด้วยไหมฮะ
อยู่ใต้พื้นผิวไงไม่ใช่น้ำธรรมดาด้วยเป็นของเหลวเลยมีโอกาสเกิดสิ่งมีชีวิตด้วย
หยุด หยุดพูดเลยเขาเป็นดวงจันทร์โอเคเราไม่เหมือนกันสักนิด
เหมือนไม่เอาหน้าอย่าหยาบคายสิ
ไม่ดวงจันทร์ต้องเจียมตัวไว้อย่าพูดอะไรโง่ๆแบบนี้อีกนายทำให้พวกเขาคิดว่าตัวเองเป็นดาวเคราะห์ได้ เฮ้ยถ้างั้นไททัน มีเรื่องอะไรเหรอ
ผมมาที่นี่เพื่อเจอคุณ
อ่ะฮะ แล้ว มีอะไร
ผมผิดหวังมาก
แบบนี้หยาบคายนะ
เฮ้ยวันนี้มือนายค่อนข้างแย่งั้นเหรอเพื่อนยาก
หุบปากเลย
ว้าวโอเคได้ยินนั่นไหมดวงจันทร์ใช่เราบอกให้นายหุบปาก เฮ้ยทำไมวันนี้ทุกคนหยาบคายกับฉันจังเลย
เราเนี่ยได้หยาบคายโลกนายเพิ่งจะด่าดวงจันทร์ของดาวเสาร์ไปนะไม่สิดวงจันทร์ทุกดวงเลย
ฉันพูดว่าไงบ้างว่าดวงจันทร์หัดเจียมตัวเอาไว้ฉันน่ะใช่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะแต่ที่ฉันจะสื่อคือ
คือนายคิดว่าตัวเองดีกว่าดวงจันทร์ทุกดวงไม่สิดาวเคราะห์ทุกดวงเลยไม่ใช่หรือไงอะ
ก็ฉันมีสิ่งมีชีวิตไม่ใช่เหรอ
เอาจริงดิโลก
เอาอีกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะที่นายต้องพูดก็แค่ไม่มันยากมากหรือไง
นายเป็นแบบนี้ตลอดเลยนายมันแย่กว่าดาวศุกร์ซะอีกรู้ตัวไหม พวกฉันช่วยไม่ได้ดิที่ตัวเองพิเศษ
โลกการมีสิ่งมีชีวิตไม่ได้แปลว่านายพิเศษไปกว่าใคร
โอ้งั้นไหนบอกมาสิ
ถ้านายคูณอัตราการก่อตัวดาวฤกษ์ด้วยเศษส่วนของดาวฤกษ์ที่อาจมีดาวเคราะห์และคูณด้วยจำนวนดาวเคราะห์ที่สามารถดำรงชีวิตได้และคูณด้วยอายุเฉลี่ยของดาวเคราะห์เราก็จะได้ ดาวพฤหัส
ก็จะมีดาวอย่างน้อย 1.4 พันล้านดวงที่มีคุณสมบัติเหมือนนายใน galaxy ของเรา
แต่ฉันพยายามมากเลยฉันใส่ใจเต็มที่เพื่อที่จะเป็นบ้านที่ดีให้กับพวกชาวโลกอะ แล้วฉันยังไม่พิเศษพอเหรอ
จักรวาลนั้นกว้างใหญ่ทุกๆอย่างมันต้องมีชิ้นที่สองเสมอแหละเสียใจด้วย
รู้ไหมอะไรทำให้นายพิเศษได้นายแค่ต้องเลิกทำตัวหยิ่งยโสแล้วไปขอโทษไททันซะ
แล้วถ้าฉันไม่ล่ะ
งั้นก็เชิญนายเล่นโซลิแทร์เลย
โอ้ฉันเข้าใจแล้ว เฮ้ยพวก ว่าไง
โอเคมามุกไหนเนี่ย
ไม่มีมุกแค่มาทักทาย เพื่อนรัก
โลกฉันขอบอกเลยนะดาวอังคารคือเพื่อนรักของนาย
ไม่ใช่อีกแล้วเขากับดวงจันทร์บังคับให้ฉันขอโทษที่ไปพูดว่าดวงจันทร์ไม่เจ๋งเท่าดาวเคราะห์
อ๋อ หมายถึง เรื่องแค่นี้อะนะ
พวกดวงจันทร์ต้องเจียมตัวไว้ ก็ใหญ่อยู่นะ
แล้ว มันต้องแคร์ด้วยเหรอ
ใช่จริงด้วย ฉันใกล้จะไปขอโทษขนาดนี้เลยแต่นายช่วยฉันคิดใหม่เพื่อนรัก
นายอย่าเรียกฉันแบบนั้นได้ไหมมันโคตรจะแปลกเลย
โลกอย่าทำแบบนี้
แกต้องการอะไรไอ้ดาวพุธ
หยุดเรื่องอะไรก็ตามตรงนี้ไงทีนี้ช่วยเลิกส่งเสริมนิสัยเสียของกันและกันที
นิสัยเสียเหรอนี่โลกกับฉันน่ะเป็นดาวเพื่อนบ้านกันจริงสิเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าขนาดของเราก็เกือบจะเท่ากันมีความลึกและความหนาแน่นพอๆกันแถมเรายังเกิดพร้อมกันด้วยซ้ำฉันแทบจะเป็นโลก 2.0 อยู่แล้ว
จริงด้วยฉันไม่น่าไปถามเลยนะ
รู้อะไรไหมดาวพุธถ้านายจะบอกเป็นครั้งที่100ว่าดาวศุกร์มีสิ่งมีชีวิตไม่ได้ก็หุบปากซะ มาเถอะดาวศุกร์ไปกัน
ใช่ไปกันเถอะเพื่อนรัก
เอาจริงนายพูดถูกมันโคตรแปลกเลย
นี่ โลก
ว่า
เจ๋งดีที่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ <laughs>
เฮ้งั้น ดาวอังคารห่วย <laughs> ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเลย อย่าให้ฉันได้เริ่มนะเขาเอาแต่บอกว่าตัวเองถูกไปซะทุกเรื่องเขาคิดว่าตัวเองเป็นใครดาวพฤหัสเหรอ
ใช่ <laughs> ถูกเลยใช่คนอื่นๆโคตรห่วยเลยยกเว้นเรา
รู้ไหมฉันคิดว่าไง <laughs> ฉันคิดว่าพวกนั้นก็แค่อิจฉาเพราะว่านายได้เป็นเพื่อนสนิทของดวงดาวเดียวที่มีสิ่งมีชีวิต เฮ้ออะไร
นายคงจำไม่ค่อยได้ใช่ไหมล่ะ
เรื่องอะไรล่ะ
ก็ฉันเคยมีเรียกไงนะคุณสมบัติที่จะมีสิ่งมีชีวิต
นายกำลังจะเล่าอะไร
ก็เมื่อประมาณ700 ล้านปีก่อนฉันมีสภาพอากาศดีผมมีประเทศอาศัยได้และนั่นแหละน้ำบนพื้นผิว
น้ำบนพื้นผิวเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนพวกเราคล้ายกันมากแต่นั่นแหละมีเรื่องเกิดขึ้นแต่เฮ้ยตอนนี้ฉันสบายดีใช่ไหม ใครอยากจะมีตัวน่ารำคาญอย่างชาวโลกหรือชาวดาวศุกร์กันน่ะ
<laughs> โอ้อย่าขำเลยดาวศุกร์ โอ้หากากเลย
ฮะ
นายชีวิตน้ำเหรอ <laughs> โอ้ขอละ <laughs> โอ้พวก
เฮ้ยฉันไ
<laughs> โอ้นายไม่อะไรหรอพวก
ม่มีอะไร <laughs> ใช่ฉันแค่ <laughs> ล้อเล่นเพื่อน
โอ้ฉันว่าแล้วโอ้โหพวก ชาวดาวศุกร์
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร